เฮ้ยน่าเบื่อจังเลยวันนี้ เข้าไปดู YouTube กันดีกว่า ว่ามีคน Subscribe กี่คนละเนี่ย 125,321 คน ยอดวิว 20,523,600 เอ้ย 623 ครั้ง เป็นไปได้ไงวะ ทำไมดังอย่างนี้
You and my friends.
โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านสุริการสวมไหนนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสอน การโกงยอดวิวกับอะไรวะ กับ จำนวนคน Subscribe นะครับ อันนี้เอาไว้แกล้งเพื่อนนะครับ เอาไว้แกล้งเพื่อนนะครับ มันไม่ได้เป็นจริงนะครับ ดูดี ดู 38 ก็ แกล้งง่ายๆนะโอเค ก่อนแรก ตอนแรกผมขอกลับอันนี้ก่อน ไป กลับเป็น 47 ครั้งก่อน โอเค ก็ทำได้แต่ใน Google Chrome มั้งครับ ก็ไม่รู้ดิ โอ้ย ก็ไม่รู้สินะ ก็ ผมทำใน Chrome ครับ มันได้ ก็มาคลิกขวาแล้วก็ตรวจสอบองค์ประกอบนะครับ คลิปนี้ก็ได้สาระหรือไม่ได้สาระก็ไม่รู้สินะ โอเค ก็เปลี่ยนเป็นกี่ครั้งนี่สัก 3 5 4เอ้ย กดผิด 4 5 6 4 5 6 แล้วก็ 7 8 9 <laughs> รู้แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครั้งนะครับ โอเค แล้วก็กดปิดไป โอ้โห ทำไมคนดูเยอะจุงเบย เอ้ย โอ้โห หายเลยจำนวนคนดู แม่งหายไปไหนหมดวะ มาจำนวน Subscribe กันบ้างนะครับ ก็ 4ลายก็เปลี่ยนเป็น50ลายนะครับ ทำไมสมาชิกเราเยอะอย่างนี้นะครับ โอเคเราเล่นครับ คลิปนี้เป็นคลิปไร้สาระนะครับ ไม่มีสาระอะไรมาก <laughs> ก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> โอ้โห47ครั้ง ก็เยอะนะเนี่ย47คนที่มาเสียเวลาในการดูคลิปผมนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ พัดลมทำไมดังงี้เนี่ย โอเค 2 นาทีนี่แหละ บ๊ายบาย
Boring.